อ๋อ
เมื่อกี้มีควันด้วย
ใช่
ควันขึ้น หอมมากเลยอ่ะ อันนี้หม่าล่า อันนี้ ชาบูน้ำดำ
อันนี้
อันนี้แจ่วฮ้อนเซตไทยๆนะคะ อันนี้ร้อนแล้วค่ะ อย่าไปจับนะคะ มันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวมารอดูมันเสร็จ รอห้านาทีค่ะ
รอห้า
มันจะมีเสียงด้วยฟัง หนูควันมาแล้วหนู
ให้ควันออกตรงกลางแต่แม่ปิดรูไว้
ใช่ไหม มันต้องเปิดเหรอ
นะ ไป
เห็นควันไหมอ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ฟังเสียงเดือด
วิธีทำอยู่ข้าง ข้างถ้วย
โอ้โห เดือด เดือด ปุดปุด เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จ หอมไหมลูก
หอมมาก ร้อน
โอ้ควัน นะฟังเสียงอีกรอบ หนูดูมันเดือดดิหนู ดูมันเดือดสิ
เสียงแบบ เหมือนเหมือนน้ำเดือด
ทำไงอ่ะกล้องถึงจะจับตอนมันเดือดได้
แบบมันต้องต้ม
พี่หนูมันเดือดพุ่งพุ่งโดนหน้าพี่หนูเลย <laughs> หอมมากเลย แอบดูแอบดู
ร้อนๆเลยอ่ะ
ช้อนร้อนใช่ไหม นี่นี่เปิดตรงนี้ โอ้ยกำลังเดือด
อืม
รอก่อนรอก่อน กำลังเดือดร้อนมากเลยหนูอย่าจับนะลูก คนดิ พี่หนูคนดิ หมาล่าน่ากินอ่ะ
ตรงนี้ยังแข็งแข็ง
เออคนคนให้แตกๆร้อนร้อนอย่าเอามือไปไอ้นี่ดิ
ร้อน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 
เอามือไปบนไว้ข้างบนถ้วย
ร้อน
ได้แล้ว กินได้
มันยังแข็งอยู่
ว่ามันมีอันนี้ด้วย มีผักเอ้ยอะไรไม่ใช่ผัก
ใช่
อะไรอ่ะ
อืม
มาล่า
มันคืออะไรอะ
อะไรสักอย่าง อืม ขอชิมก่อนได้ไหม
ร้อนอ่ะ
ร้อนมากเลย โหหม่าล่าเลย แซ่บ